ป้าชื่อทองสุขพวงลำเจียกจ้ะอายุ 72 ปี ขายนมครกขายสาคูจ้ะ ก่อนหน้านี้ป้าเป็นพนักงานฝาดถนนของกทมจ้ะปลดเกษียณมาก็เลยมาทำอาชีพเสริมโดยการขายนมครกสาคู เงินกองทุนก็ช่วยป้าได้เยอะได้มาก็มาซื้อเพื่อเตาแก๊สเตานมครกแป้งอุปกรณ์ในการขายของนะลูกล่มเริ่มลบมันเก่าแล้วก็เปลี่ยนมาใหม่ขายได้ก็พอได้กินได้ใช้มั่งก็เขาช่วยได้เยอะลูกไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเสียดอกคือเราทำไปเราผ่อนไปเราไม่ต้องเสียดอกเรียกว่าเขาช่วยเราได้เยอะมีเงินเก็บไว้ใช้ส่วนตัวลูกไม่เป็นภาระลูกหลานแต่มีความสุขคือว่าเราไม่ต้องขาดเหลืออะไรของเราพอดีพอดีของเราไปวันๆนะลูกสำหรับคนแก่นะอันนี้ก็คือยายก็ขอขอบคุณกองทุนผู้สูงอายุขอบคุณกระทรวงพม.ด้วยนะคะช่วยยายได้เยอะเลยถ้าไม่ได้กองทุนอันนี้ยายก็แย่เหมือนกันต้องไปกู้หนี้ยืมสินอันเนี้ยดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญจะขอบคุณเลย
กองทุนผู้สูงอายุพร้อมที่จะให้การสนับสนุนผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ถ้าท่านมีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยในภาคใดก็ตาม ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุที่ยังมีไฟนะคะ มีความพร้อม มีศักยภาพนะคะ สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้จากการที่ท่านติดต่อประสานงานกับกองทุนผู้สูงอายุตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้ขึ้นให้ไว้นะคะ แล้วท่านก็จะสามารถดำรงตนได้เป็นผู้สูงอายุที่เป็นพลังของสังคมต่อไปค่ะ